สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอเช่นเดิมนะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเทศ วัดสะทะเลนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อเทศนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่ สิบห้านิ้วนะคะ เล่มนี้ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบห้านิ้ว นี่นะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ นี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะคะ นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อเทศนะคะ ไม่ไม่ค่อยได้พบเจอง่ายๆนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเทศนะคะ ที่นกมีดหมอก็จะมีอยู่เล่มเดียวนี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เล่มนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้ที่ อายุการใช้งานนั้นนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ลายก็จะเป็นลายโบราณเลยนะคะ ทุกท่าน เพราะเป็นยุคต้นๆนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ นี่นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดยุคต้นนะคะ ทันหลวงพ่อเลยนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธาวัตถุมงคลนะคะ หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อเทศนะคะ วัดสะทะเลนะคะ นี่นะคะ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเทศนี่นะคะ หลวงพ่อเดิมก็จะเป็นลูกศิษย์ของท่านนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สองเล่มสองขนาดสองพระอาจารย์เกจินะคะ หลวงพ่อเทศและหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ นี่นะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มีสองเล่มสองขนาดทุกท่านได้รับชมนะคะ สุดท้ายนกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ กดติดตามกดแชร์ให้นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ